สบายดีอฮะไซเบิร์นใส่แล hm часов, meals, ้วตัวฮะไซเบิร์นไซเบิร์นเอาสั่นเอาใส่ไปซีเห็นบ่ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อนสบายดีเงี้ยมึงแรงพี่น้องมาเด้อมาสบายดีเพี่นุ๊กเร็วๆสบายดีพี่น้องเงี้ยมึงแรงทักทายสบายดีพี่น้องผู้เกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าพี่น้องงัวควายกะ น่ะสูบน้ากินได้ l ง n g ใช่ปะสักเข็มยาวเว้ยอันน้าไม่กินน่ะห่วยไปเบิ่งเัินชวนพักเพื่อนก่อนพี่น้องสบายดีเด้อสบายยามแรงพี่น้อง โคบกเยี่ยเก้าพี่เนาะวันนี้มาเบิ่งสวนผักเพิ่นป้าอยูโ่โคบขนมว่ามีทักอย่างเนี้ินเนาะโอหมูผักมันหมูกระเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นยังยังบ่แล้วเข้าเนาะโอ้วอนลุยอยู่อ่าพวดน,นะโย สินี้เลยได้บ่เนี่ควยบ่เนี่ฮะลูกยังไงบ้างกันยังกินใกล้กินอ๋อแบะไปอืดเล ผักกะผักกะแทบบุ้นผลิตสุดทงยางนึ่งผักหอมนาะผักซีางน้าผักายผักีบบบมีนาะเบี้ยวคุ้ใช่เอาเบี้ยวคุสวนปลาซีดาได้น่พี่น้องก็เป็นจุ๊มอยู่เท่าน้นเะอันนี้นะสวนไปเลยโอ้กาอ่วันนี้ฮะ ว่านที่เทพเป็นปุ๊บอยู <g <g ่แทวนะฮะโหปวดจากถือมากใช่ไหนักมือนะฮะหมากปลายมากกกเขากินเมื่อไห่ มฟุ๊กเส้นเลื้อั้วตัวนั้นไปเลยไปทางไหนเลย,ล,เล,ยล,ลุกไปแล้วจัง,งจยังมไใช่ถือยาสองเข็มไปเลยบนนี้ฮะลุกปุ๊บปีไปเลย,ยเ,ลยเลบิ่งหมูในขอกก็เห็นหมูในขอเกาเนาะ bạn và vừng lộ bạn hang nhầy và tôi hoa có muỗi hao nó nhầy có muỗi mẹ nó mới được phong cảnh có muỗi không nằm ừ, lắng, đâm lắng À, mùi nhai mùi quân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  Đi quân mùi quân mùi quân mùi quân โอ้หลายมียปั้นไปแล้วเลยได้แปดสิบสองได้ยูนี่นี่กันโอ้ยูนี่ก็ได้แล้วหกเจ็ดสิบแล้วยูนี่ก็ได้ à, như này nó Ồ, ừ. cua đấy nó, bọc nhầy nữa À, bị mưa là bị เาเวริตกดินห้มงเลยปั๊บป mm ั hmm. ๊บมือปะเหมือนได้มามางานเลี here, okay. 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 ่ยงเพนามาพี่มาทำสบายดีเพื่อนดูมาพี่ใกล้ใกล้ใกล้เอาเอาได้สบายดีนะ่าสิมาสบายดีเพื่อนกนของอ่าวตัวกด้นะฮะ ไปไปเกือบมือพังใช่เกือบขางนึงใช่ะใช่ร้ดใช่ด้โสสบายดีเพื่อนเรไปไปบายเพื่อนด้วยะเดี๋ยวเี๋สบายกล้องปลแล้วไปพี่น่อยมื่อละ